สวัสดีครับผม TC Channel นะครับหรือธนวัฒน์ Channel นั่นเองนะครับ
ใส่ชื่อใส่คนเลย
FC เข้ามาแล้วยังเนาะครับเนาะช่วงนี้นะครับ บรรยากาศ
ไปผมมาเจ้าบินมาดีกว่าวะ
ในช่วงตอนสายๆนะครับ แต่ว่า ลมก็ พัดมา แบบ เรื่อยๆเอื่อยๆนะครับ
ป้าถอนไม่ขายส้มตำแล้วเตี๋ยขายอยู่ครับยายกำลังหวานอยู่ตัวเซน
หารถเยอะแยะรถยังไม่ได้มาเมื่อว่านอน
เดี๋ยวครับพี่อ๋อบอกครับ
โอ้บนบ้านเรือหารับ หารับเรือหอบ้าน
ไปดูครับไปดู ป้าถอนทำอะไร
ชุ่มเลยชุ่ม
ไปดูป้าถอนทำอะไร ป้าถอนปิ้งข้าวปีข้าวจีนะครับ
นวมินทร์ซอย 2ซอย2นะครับ
นี่ครับ ป้าถอนจี้ปิ้งข้าวจีครับใครอยากกินข้าวจีร้อนๆนะครับมานะครับ
ทุกคนกินด้วยกันอ๋อ
หน้าบ้านลุงพลนะครับ
สุกเลยเด้ อ
ลำลูกกาคลองสองปทุมครึ้มฝนเนาะโอเคโอเค
นี่ข้าวจีร้อนๆนะครับบรรยากาศแบบอีสานบ้านนา
ป้าถอนขายยังไงคะน่าจะชิ้นละ
10 บาทเอง
10 บาทครับ10 บาท
ชิ้นละ 10 บาท
10 บาทพร้อมเสิร์ฟ
ข้าวจีทาไข่ ร้อนๆแซ่บ
อยู่ไต้หวันหากินยากแม่นแล้วครับอยู่บ้านเฮายังหลายเด้อบ้านเฮาหลายครับเด้อ
ๆนี่ครับ
ไต้หวันเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนทำหรอกมั้งบ้านเพิ่นเนาะเขาจะว่ากินข้าวหรอกวะ
นี่
โทษลูกโทษ
ข้าวเหนียวปิ้งภาคกลางแหละค่ะแต่ไม่ใส่ไม่มีใส่ไข่แค่ไข่ก็ประมาณคล้ายๆกันแหละครับ ใส่กะทิได้ไหมอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลาหรือใส่อยู่ ไม่ใส่เนาะ
คุกอยู่ค่ะเหมือนมูลน่ะนะ
อ๋อคลุกเนาะ มันมูลข้าวเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อก็คล้ายๆมูลข้าวแล้วก็เอาง่ายๆข้าวเหนียวปิ้งเนี่ยเนาะ
มาดูป้าถอนทำข้าวจี่ขายนะครับ
คล้ายๆกันนะครับ
ใครอยากกินข้าวจี่มานะครับ
หลานบอกว่ายายบ้าแต่กบทั้งวัน
มีข้าวจี่ มีปิ้งเนื้อนะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะอาทิเสกคนดีป้าถอนขยันน่ารักน่าชื่นชมนะครับ น่ากินจังอาทิเสกไม่ไปส่งลุงหรือคะอาทิเสกไม่ได้ไปส่งลุงครับอาทิเสกประจำการที่บ้านหน้าบ้านลุงครับวันนี้นะครับ พี่ๆเขาไปกันเยอะแล้วนะครับเราก็อยู่บ้านแล้วกันทางนั้นนะครับผม
ปิ้งข้าวเหนียวนะครับ
ตื่นสายไม่ทันไปส่งผมว่าเอาเจ้าก็คู่บานอ่ะผมตื่นสวยครับพี่น้อง
หมูปิ้งข้าวเหนียวไส้กรอกนะครับ
เมื่อวานขุดหลุมครับขุดหลุมว่าห้องน้ำที่หลังบ้านครับมันเมื่อยเด้พี่น้องเด้ ลุกไม่ทันนะลุกไม่ขึ้นนะครับมันปวดแขน ก็เลยเอามาบ้านลุงก่อนแล้วกันนะครับ
แขนลอย มันแขนลอยวะดิ
แขนลอยครับแขนลอย
<laughs>
กทมหากินยากเลยโอ้ตามตลาดผมว่ามีเยอะนะครับตลาดนัดนะครับตลาด ลองไปเดินดูเด้อผมว่ามีทุกที่
บรรยากาศข้าวเหนียวปิ้ง
สู้ๆจ้า
ส้มตำยายจำลองนี่ครับ
ตายมันเบิดหมดจังไปเนาะกินเลี้ยงค่ะ
ส้มตำยายลอง
โอ้ยเอามาแม่เนี่ยเลยจะหามาเดี๋ยวนี้
วันนี้ส้มตำยายลอง มีอาหารเมนูเด็ดด้วย
เจ้าไอ้ตอมมาพริกมาให้ค่อยพ่อไป
มีแหนมทอดเหรอยายจำลอง
เริ่มสุกแล้วครับเริ่มสุกแล้ว เอาให้ดูนะครับ
มียายแหนมทอดกับ
เอาที่การ
ยังไม่ได้กินหมดข้าวเลย
เนื้อทอด นี่ครับ
ปวดใจ โมเมนต์สุก นี่ครับสุกแล้ว
ค่อยมาแต่สกลพ่อ
ครับตาแซบครับคุณเสถียรครับ
หอมเลยครับหอมไข่
คุณเสถียรบอกว่าเป็นตาแซบเนาะพี่ต่อครับ
บอกไอ้ตอมมา
ครับใช่ครับ
เอามา
บ่เปียก เอาไปกินไปก่อน
เยอะเลย เอาที่ถูกใจพี่ติ๋วที่สุดถึงที่สุดเลยนะ
ผมสองไม้เด้อ
อะไรคืออะไร
ไม่มันยังไม่เจอ
ลูกโปรไฟล์ขอบคุณมากนะครับ
เพราะว่ามันจะอีก3 เดือนเลยนะพี่ติ๋ว
ยังรออยู่
จะไปทางการของ
เปลี่ยน
บรรยากาศก็
บ้านของนายกไหลไม่ถ่ายเขา
จะประมาณนี้นะครับในช่วงเช้าๆในช่วงสายๆของวันนี้นะครับ
ถ่าย
แล้วสิ
เราไปดูตลาดทางบ้าน ทางด้าน ทางโน้นกันนะครับ
ต่อสู้
นี่ครับมาอีกแล้วลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่
มาแล้วมาอีกแล้วนะคะ
สองเจ้ายังเหมือนเดิมนะครับวันนี้
เหมือนเดิมค่ะ แอมพารวยฝากช่องด้วยนะคะ ชื่อยังก่อน
TC ธนวัฒน์ Channel ครับ
ฝากช่องนะแม่เด้อ ช่องน้อยๆ
ใครอยากเสี่ยงโชคมาเดินดูทางนี้ครับ
แอมพารวย ฝาก
ความจริงลุงมนแกลุงมนไอ้นั่นช่องได้แล้ว ไลฟ์เองได้เลยนะเนี่ย
ผมยังไลฟ์ไม่ได้
ยังไลฟ์ไม่ได้เหรอ
ครับต้องรออีกอาทิตย์หนึ่ง
แต่จำนวนคนครบแล้ว
ครับ
แต่มาเฝ้าแต่ที่แรกๆนางเบิ่งเพิ่นซื่อๆ คนเบิ่งดีเนาะช่วงนั้น
อีกไม่นานหรอกครับ
เดี๋ยวแกก็ไลฟ์เองล่ะนี้แต่นี่แกก็ไม่ง้อละ
งอ
ไม่ง้อ
งอพี่ต่อมันเดิมพี่ต่อคนเดิม
ไม่ง้อ ไม่ง้อ YouTube แล้วนะครับ
นี่ก็ช่องเด้อ
มีเลขอะไรที่น่าสนใจบ้างลุงมน
ใครสนใจลอตเตอรี่
ลุงมนมีเลขอะไรดังๆบ้าง
เลขมี 8668นะครับเลขแนะนำนะครับ เลขแนะนำลุงมนนะครับมี 68
ครับ ผมถามให้ FC นะแต่ผมไม่ซื้อนะ
ครับ6886นะครับแล้วก็ 6446แล้วก็44 ครับเลขแนะนำ
เออ เนี่ย 6886นะครับงวดนี้นะครับ
ไปอีกแล้ว
เลขดังนะครับ
ครับ
วันนี้
ของลุงยังเหลืออยู่ เลขแนะนำนะครับนี่นะครับเบอร์
โอ้วันนี้ทำไมมาเยอะจังวันนี้
ฮะ
ทำไมเหลือเยอะแท้หรือว่าไปรับมาใหม่
ไม่ ปกติมันอยู่ข้างบนลุงเอาลงข้างล่างครับ
โอ้ <laughs> คุณยายหนิงคืออาปากสวอเลย
มีหมู่เงียบ
ฟังค้าง
<laughs> เงียบวะ
ฟังค้าง
โอเคโอเคครับ
ฟังลุงมุ่นเว้าละค้าง
ถ้าสนใจก็แวะมาได้นะครับ
สงสัยนังหลับ ไปกรีดยางเมื่อคืนนี้แล้วสงสัย
กดเงียบ
วะ
นังหลับเลยค้าง
อ่ะ
คือ
โปรโมทขายไหมวันนี้ เอาเร็วๆจะได้คึกคักหน่อย
โอ้ยกำลังนั่งหลับ
จะได้ไม่หลับอ่ะ
เออนั่งหลับ กี้นี่
โฆษณาขายสินค้าหน่อยวันนี้
ค่ะโฆษณาขายสินค้าหน่อยวันนี้ ธนวัฒน์มาให้โฆษณาขายสวัสดีนะคะ FC ทุกท่าน
ครับ ครับ
จะโฆษณาขาย เจ๊หนิงจะโฆษณาขายไอ้ ชุดผ้าขาวม้าเป็นชุดกางเกงเป็นชุดกระโปรงเป็นชุด นี่ค่ะ นี่ค่ะ ชุดนี้ค่ะ
นี่ ชุดสวยเลยนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมสีมันข้างบนทำไมกับข้างล่างไม่เหมือนกัน
เหมือนค่ะเหมือน
ดูมันซีดๆนะ
นี่ นี่
หรือว่ามันเป็นแบบนี้
ตัวนี้ก็อยู่ข้างในก็เป็นสีนี่
อ๋อมันเป็นการเล่นโทนสีเนาะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ข้างบนจะเป็นสีซีดข้างบนล่างเนี่ยเป็นสีเข้ม
ตัวนี้จะมันต่อกับจากตัวนี้
อ่าครับ
สีเดียวกัน
ผมนึกว่าตะตกสี
ไม่ผ้าเดียวกัน
อืม
ไม่ตก
เป็นแฟชั่นใหม่เนาะ
ค่ะ กระโปรงสีนี้ก็มีชุดของกระโปรง
ครับ
เสื้อกระโปรงเป็นชุด นั่งเหงานั่งหลับอยู่ ทางวัดก็เลยมี
คุณวัฒนาบอกว่าสวัสดีจ้าจากอุดรครับสวัสดีครับคุณเสถียรบอกว่าได้ตู้ใหม่แล้วครับครับคุณใจลองได้ตู้ใหม่แล้วนะครับ
ค่ะ
คุณจารุวัฒน์ว่านิ่งค่ะนะครับ ไปส่งลุงขึ้นเครื่องมาจ้านะครับอ๋อครับ
เสื้อเป็นเดี่ยวก็มีเสื้อคลุมก็มีนะคะ
จากคุณเสถียรนะครับ
ฤดูหนาวก็เสื้อคลุม
ผมไม่ได้ไปนะครับ อ่า
เสื้อเดี่ยว
ครับ
สีสดใสทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นเสื้อผ้าขาวม้า
อ่าครับ
มาโคนสีไม่ตกสดใสสวยทั้งร้านเลยค่ะ อยากจะได้แบบไหนก็ มีทุกแบบทุกสีทุกไซส์
ราคาเท่าไหร่ครับย่าหนิง
250พร้อมส่งค่ะ
อ๋อสาระ 250นะครับพร้อมส่งครับ
ค่ะ เสื้อผู้ไทยก็มีนะคะ
อืม
เสื้อผู้ไทยแบบ เดี๋ยวโชว์ตัวนี้ก็ได้
อืม มีเสื้อผู้ไทยด้วยนะครับนี่ครับเสื้อผู้ไทย
ค่ะ เสื้อผู้ไทย เบอร์ M ไซส์น้อยไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ไซส์ M ไซส์เล็ก
แล้วแต่จะได้อยากได้ไซส์ไหนก็ได้นะคะ
อืม
นี่คือเบอร์ M สำหรับคนเล็ก
ครับ
XL ก็ใหญ่ค่ะ แล้วก็มีผ้าคลุมด้วยนะคะ ผ้าคลุมนี่ก็สวยนะคะ ลายกวางค่ะ
อืม ผ้าคลุมลายกวาง
ผ้าคลุมไหล่ลายกวาง
มาใหม่มาใหม่ใช่ไหมครับลายนี้
ค่ะ มาใหม่ค่ะ
อืม
เป็นผ้า คามหมัก ย้อมเรียบร้อยย้อมคาม
หมักโคนนี่ว่ะ
มาค่ะ หมักคามหมักโคน
หมักคามหมักโคนเนาะ
จ้านี่ จะเป็นลายของกวาง สัตว์กวาง แถบสีชมพูลายกวางคู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ผืนละ650พร้อมส่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ
650พร้อมส่งครับ
ค่ะ มีหลายสีหลายลายค่ะ ลายนี้ก็สวยค่ะ
สีคล้ายๆกันแต่คนละลายกันสีเหมือนกันเนาะแต่คนละลายกัน
ค่ะ นี่ก็คือ กุหลาบค่ะ
อืมลายกุหลาบ
ลายกุหลาบ
อืม
ซื้อเป็นของขวัญ ปีใหม่
ครับ
วันเกิดให้กับแฟน
FC บอกว่าแว่นตาสวย
แว่นตาลูกสาวใส่มันเจ็บตาค่ะ เจ็บตาไม่รู้อะไรแมงตำตานี่ตาแดงเลยค่ะค่ะ
ครับ
จะไปหาหมออยู่ตอนเย็นนี่
แมงไม้เข้าตา
<laughs> ใส่แว่น จ้า
<laughs> ตาแสดงว่าตาหวานเกินไป
ขับร ถมอเตอร์ไซค์ แมงไม้เข้าตาตำตาแล้ว ตาแดงเลยนะนะคะ นี่นะนี่ค่ะ
ครับ
นี่
แซว <laughs> แซวย่าหนิงเล่นนะครับ
<laughs> จ้า มีหลาย เป็นผ้าถุงก็นะคะผ้าถุงผ้าคามแท้ ชมผ้าถุงหน่อยนะ นี่ผ้าถุงผ้าคามแท้นะคะ สวยมากนะคะ
ครับ
ผืนละ850พร้อมส่งค่ะ
850พร้อมส่งนะครับ
ค่ะผ้าคาม
ติดเบอร์นี่ไงมีติดเบอร์ด้วยใช่ไหม
มีคาม ค่ะติดเบอร์ด้วยนี่ราคาขายที่ร้าน
ราคา ขาย
หลายสีหลายแบบหลายลายแต่สีเดียวเพราะเป็นสีครามแต่ก็มีหลายลายค่ะ หลาย ต่อไปย่าหนิงจะเปิดช่องอยู่นะคะ ย่าหนิงจะเปิดช่องเพราะว่า
แล้วจะมีเวลาขายผ้าไหมเนี่ย
ต่อ <laughs> ก็ขายในช่องนี่แหละค่ะเพราะอะไรไม่เปิดบางทีธนวัฒน์ไม่ไลฟ์สดให้ไม่มีใครมาขายช่วย
<laughs> เออ เออ
ก็ลองทำดู
ครับ
จะเปิดช่องอยู่นะคะช่องย่าหนิงจ้า
ครับ
ติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวเปิดโอ้ยฝนตกแล้วนะคะ
ฝนตกแล้วนะ ครับครับครับโอเคครับฝน
เม็ดใหญ่ด้วยโอ้ยไปหยอดน้ำกรดเลย
ตกแล้วเราหลบฝนก่อนนะครับ
อ๋อหลบฝนก่อนค่ะ
เดี๋ยวโดนฝนเดี๋ยวเครื่องพังนะครับ
ค่ะค่ะค่ะก็เสีย ตายตายตายฝนไป
อันนี้ครับสนใจนะครับสนใจก็ทัก
เบอร์โทรค่ะ
ย่าหนิงมาได้นะครับนี่ครับ ทักมาได้นะครับที่เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับร้านย่าหนิงนะครับ
เว้ย
0877861398 6นะครับ โอเคนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับขอบคุณมากนะครับ
เอ้ยฝน
เดี๋ยวผมหลบแดดก่อนหรือหลบฝนก่อน
เอา ตายแล้วน้ำกรดยังไม่หยอดเลย
เดี๋ยวเครื่องเดิน ครับสวัสดีครับมาจากทางใดเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้มาจากร้อยเอ็ด LA ครับมาเยี่ยมลุงพลครับ นะครับ
FC ลุงพล
FC ลุงพลนะครับ มาจากร้อยเอ็ดครับ
โรงเรียน
จ้าอำเภอเมือง
ต่อใหม่ต่อยังอีก
อันนี้พอลุงพล
ครับนี่ครับพ่อลุงพล ถ่ายรูปเราบ่
ครับ
พ่อ
นี่ FC
เอาไว้ พ่อผมแม่ลูก เอาดีวันนี้ ไปมา ไปพร้อมเทพมื้อนี้ เราเดินแบบ ไปกรุงเทพมันมาเช้าเนี่ยไปออกไปที่
สวัสดีค่ะพี่ต่อป้าแหม่มค่ะครับข
8โมง ไปขึ้นเครื่องแต่3โมง
อบคุณนะครับป้าแหม่มนะครับ
อยู่สกล
สวัสดีนะครับคุณกรีนไรเดอร์บอกสวัสดีค่ะนะครับ
มือแรงก็ครับ
คุณ อรนันท์คุณอรนันท์บอกว่า
เดินทางทันสมัยคือ
ถ่ายบรรยากาศตลาดน้อยดีแล้วค่ะ
ดำดินบินบนนะ
ครับผม
เออ
ตอนนี้ฝน
ยอแผ่นดินได้คือแต่เฮาเนี่ยล่ะไปมานี่ยอแผ่นดินนะ
ลงเม็ดอยู่นะครับ
เหล็กไหลก็คือรถไฟนั่นแหละ
เขาว่า
แต่
มาคุยกับ
คนเฮา
ดำดินกับไปเฮ็ดไปเบิ่งแหน่กรุงเทพลอดหอดแม่น้ำเจ้าพระยาตามรถไฟใต้ดินอ้าว
ปู่กันนะครับ
ถ้าไปมันมีไปเบิดตัวนั้นมันคือใหม่
เขาว่าวันนั้นเดี๋ยวบอกเขาว่า
นะ
คู่มือนี่คน หูทิพตาทิพ
เออก็หูทิพตาทิพกันนี่แหละ
เออคือนี่ มือถือเฮาเนี่ย
หูทิพตาทิพเสียงทิพแล้วก็เสียงทิพอีก
เออ
แผ่นดินทอให้ใกล้
เขียนพร้อมกันเบิดเนาะ
แผ่นดินทอให้ใกล้ต้นไม้ทอลำเพียงมันถือนะ
อืมโอ้คนเก่าคนแก่ว่า
บ้านเนี่ย ย่อแผ่นดินกันนี่แหละถ้าเอาย่อมาเห็นกันใกล้
เออ
อืม
ไกลกันไล่ใส่กันเบิด
ยอแผ่นดินนี่
มะเขือสิได้แม่นมาแข้งสิได้ตีน
นี่แหละมือถือนี่นะครับคุณ ปู่
ตีนแบบใดว่าตีนมันบ่ได้ต้นใหญ่ปานนั้น
อืม
ไม่แม่นนี่คือเงินล่ะบ่แม่นแนวอื่น
คุณปู่กำลังพูดถึงโบราณกาลครับ
เออ
เปรียบเทียบคือเงินนี่แหละ
โอ
สุภาษิตโบ้ราณครับ
อะไรเงินแหละเป็นแม่นน่ะได้กินน่ะ
อืม
มันสิได้แม่นแข้ง
เขาบอกของจองกันอยู่ในคนโบราณแต่ก่อนบ่บอกของกันบ่ดูครับพ่อ
นี่แผ่นดินทองไอ้ไก่บ่เห็นเขาไปนอกโลกก็ยังบินข้าวเดียว
มาว่านี้
ใกล้ๆก็ห้อยไก่
คำเก่าโบราณนี่มันว่ามันถูกต้อง
มันถือตอนนี้เอาไป มีถนนคนบ่ได้ย่าง
เออ
มาพงเขาเสาออกดอก
เออนี่เสาออกดอกไฟฟ้านี่แม่นบ่ครับ
ไฟฟ้ามาพงเขาก็มอเตอร์ไซค์เฮาเด้ที่
เออว่าพวกเขาเออ
มาเมื่อที่เก่า
ตำมาทูก่อนเนาะ
แม่น
ตำมาทูประจำ
มันยังมา
ตำตัว
เทปตำมาทูซะก่อน
กับข้าว ยาอาทิทำให้
ติ๊บข้าวติ๊บนั้นกันนะเด้อ
เนี่ยคุณย่าอาชิเอาข้าวมาให้ปู่ทานแล้วนะครับ
ปูกล้องนะครับ
เป็นแม่บ้านก็แม่อยู่โรงแรมเขาว่าแม่บ้าน
คุณปู่ก็จะทานข้าว
เออแม่บ้าน
เดี๋ยวสักพักหนึ่งแล้วก็
พวกบัญชีเขาว่า
ให้ปู่ทานข้าวกันนะครับผมจะไม่ถ่ายตอนปู่กินข้าวนะครับ
เสีย
เอา เยอะเข้ามา
อ้าวตาตำหุงตาตำหุง
เอา ขาตะมุงนี่บ่ขาจังหน่อยนี่สมพัก
ตำทั่วตำหุง
สมพักเสียนนะครับเด้อนี่สมพักเสียน
เรียนในกันนาจวด
หากินยากเลย
สมพักเสียน
ก็ไปนำยาใหญ่มากเลย ทอดไข่เจียว ไข่ลุงพลเนี่ยนะไข่ไก่ทอดเจียว
ไม่ตกแล้วนะครับไปต่อครับไปต่อไปตลาดนัดต่อ ไปตลาดนัดบ้านลุงพลกันต่อครับ
ไข่
ไปเดินเที่ยวตลาดนัดบ้านลุงพลกันต่อนะครับ
ไม่ดังเลย
ตัวเล็กไป
ยางเบิ่งก่อนเป็นหยัง
คุณยายทำอะไรทำไมเงียบเหงาเศร้าสร้อยจัง
โอ้ยเงียบเลยยังไม่ทำอะไรเลย ซื้อให้หน่อยจ้าซื้อให้หน่อยจะลดให้ เห็นไหม300ก็ลด
ร้านขายเสื้อผ้าก็เยอะนะครับ ครับสวัสดีครับเจ๊น้อย ครับตามสบายครับ
กินได้หน่อยเบาหวานขึ้นได้
เอาแม่บ้านเบาหอมมาอยู่ตรงนี้เองมาไหนอะฮะ
เพิ่งมาถึงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินกะละแมแมนกะละแมบ่แมน
อะไรกะละแม
เขาเอิ้นหยังก่อน
ไอ้เมียงก็เขาเรียกว่า ไอ้ข้าวอะไรนะ ไอ้ ข้าวกระยาศาสตร์ใช่ไหม
เฮาก็ยาศาสตร์
หรือข้าวเม่าแถวโคราชเขาเรียกว่าข้าวเม่า
พ่อกายศาสตร์
นะครับ นะครับ
กายศาสตร์
คนไทยเรียกกระยาศาสตร์ แถวโคราชเขาเรียกข้าวเม่าข้าวเม่า แต่ไม่เหมือนบ้านเรา
มา
ทำมาจากไหน ทำมาจากไหน
เอามาจากแม่ย่า
บะ หืม
ลาแม่ย่ามา
บะ โอเคครับนี่ครับมีลอตเตอรี่แถวนี้ก็มีลอตเตอรี่เหมือนกันนะครับ นะครับ
จากร้อยเอ็ดครับ จากร้อยเอ็ด แต่ขายอยู่ที่คำชะโนด
โอ้ยฝนก็ตกอีกแล้วฝนก็ตกอีกแล้วผมกิน ฝนตกอีกแล้ว
ฝนมันมาน้ำฝนเฮาติ
มาแล้วปลาเผาปลาเผานะครับปลาเผาที่กกอกก็มีนะครับนี่ครับ ปลาเผา ปลาเผาตัวละเท่าไหร่ครับ
160จ้า
160นะครับ ปลาเผาตัวเบ้อเริ่มเลยเนาะ
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยวันนี้
ตัวหนึ่งประมาณโลหนึ่งได้มั้งเนาะ
โลขีดโล โลหนึ่งขีดจ้า ผักไทยได้ปลูกจังไหนมันเฒ่าแล้วบ่เอาดอกผักไทย
นี่ครับ
ซื้อได้ถูก
บ่
ฝนก็จะตกอยู่แล้วครับนี่ ตกตกหยุดหยุดนี่ครับฝน โอ้พอผมออกมาตลาดปุ๊บฝนตกเลย เดี๋ยวผมต้องหลบเข้า ก่อนนะครับหลบฝนก่อน
ของมีโชครับโชค
มีข้อง
FC มาเที่ยวก็เริ่มคึกคักแล้วนะครับ FC มาจากร้อยเอ็ดนะครับ ซื้อผ้ามาแวะมาเยี่ยมลุงพลแล้วก็แวะซื้อเสื้อผ้า
ใช้กางเกงจะว่ากางเกง
อันนี้ยายทำอะไรคะ ทำมัดถั่ว
ค่ะ
มันแล้วเมียนแอลกอฮอล์แล้วพ่อแล้วมือ
พ่อเหล่าได้มาพ่อเหล่าขาวดิ
เพิ่นคิดอีหยัง
ไปดูคุณยายจำลองตำถั่ว
สงสัยเพิ่นคิดว่าโอ้ยบ่
นี่
เพิ่นเหงาบ่มีไผหยอก คอยหูจักเลย
รู้ใจแล้วใช่ไหมยาย ยายทำไมวันนี้ใส่ดอกสวยจังคือบนว่า
ค่ะรู้สึกไม่ได้ใส่ดอกรู้สึกว่ามันบ่
ไม่ได้
บ่แจ้งจำปางนะ
ตำไม่อร่อย มันขาดอะไรไปสักอย่างใช่ไหมยาย
มันบ่มีเดือนอีเกิ้งเหมือนมันบ่ฮุบอ่ะ
มันตำไม่ถึงใจไง
ค่ะ
ตำมักทั่วค่ะตำมักทั่ว
ตำบักถั่วให้ปู่กินพ่อปู่ยังมาทานข้าว
มันเริ่มเทิมเลย
เช้านี้กับตำถั่วป้าจำลองนะคะ
กินชาตินี้นะ
มาแล้วมาแล้วยังเอิญน่ะ
ปูรอกินชาตินี้
ฝนยังตกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูปูห่างๆก่อนนะครับ ปูยังรอถูตำถั่วอยู่นะครับ
ไล่แมงวัน
มา
ป้าใส่เสื้อ
ห้วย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 มันเอาแท้
แม่นแหละ
ทำเลยทำกันแหละเลข8มันก็จะกลายเป็นเลข0 4ตัวโลด
อย่าลืมที่เป่าแต่ว่าน
นะคะพี่ติ๋วฝากช่องค่ะอย่าลืมกดติดตามพี่ติ๋ว
ลืมแต่ว่านมันเต่าเดียวก็
ช่วงนี้เห็นใจ เครื่องปิ้น ราคาถูกอยู่ ถูกฝนก็สิละลายแล้ว
นะพี่ติ๋วเนาะ แหม พี่ติ๋วมาทำไม ดูดิเนี่ย
เขา ได้ผัวอยู่
งามเลยพี่ พี่ติ๋วมีเป็นลูกครึ่งฝรั่งไหม
ตอนนี้เราต้องถูก
ผู้เคยเลี้ยงลูก
น้องเป้ FC สกลฝากมาถาม
มาให้เลี้ยงแล้วน้อย
คือลูกคนที่ทาวอนคือเดี่ยว
อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะครับ
อ๋อที่ลูกไปปูเรียนนะ
ย่าอาชีพเป็นหัว
ลูกเคยผู้นั้นก็
พี่ไปแล้วอีอีครับขอบคุณครับ
เข้าร่วมแล้วครับเข้าร่วมนะครับผมจบแล้วนะครับ
ทานข้าวยังครับ จากคุณแบมนะครับ
อยู่
เรียบร้อยแล้วนะครับคุณพีทีนี่บอกจำน้อง
ครบคลิปเลยรวม
ทีได้ไหมโอ้จำได้นะครับน้องที น้องทีอินดี้เนาะ
คนไทยชลบุรี
ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะ
ผมเป็นน้องใหญ่ก็คือ ลูกเคยบ่เขาบ่ยอมหรอกเพราะว่าติดกันกับ
และฝาก
พี่พักบอกว่าน่ากินจังนะครับ
เข้าดูเป็นให้นะออเดอร์ครับ
ไป
พีทีอินดี้บอกผมจำได้ตอนแรก
ผมเดี๋ยวมานี่บ่มา
พาหลานไปเที่ยว
รถไอติมมาพี่วิ่งไปเอาผ้าเช็ดหน้า
ใจพิเศษ ขอบคุณมากคุณตังนะครับ
เอาไปเที่ยวทะเลแล้วติดรถ
ดูทุกคลิปครับขอบคุณนะครับ
ปูหนาวไหม
นะครับ
กินข้าวเช้ากินเกลือด้วยนะปูคุณสุภชัยบอก
ไอติมสวยจังนั่นไงมีคนทักไอติมสวยจังนะครับ
พีทีอินดี้บอกผมเปลี่ยนชื่อใหม่
เป็นFC นะครับที่มาจาก
แต่ก่อนชื่ออะไรนะครับแต่ก่อน
นี่แหละ มาหลายรอบแล้วด้วยจากลพบุรีนะครับพี่ติ๋วนะครับพี่ติ๋ว จากลพบุรีนะครับอยู่ไปอยู่มาอยู่ไปอยู่มาก็เป็นเพื่อนซีกับยายจำลองไปแล้วนะครับ
ข้าว นะครับ มีชมพักเสียน
คุณสวนีบอกว่ามากดไลค์ให้นะคะ
ย่าม
ยายจำลองไปรับมา
มันเป็นย่ามตัวนั้นย่าม
พี่ลม ให้หัวใจมานะครับ
ถ้ามันบ่ถึกย่ามก็แค่
พี่ทีบอก ขอเลขแม่ย่าหน่อยนะครับโอ้ยผมขอไม่ได้นะครับ
แค่ น้อยๆ เออ
ผมเป็นคริสเตียน
เขาบ่ได้
มามาพวกซูเปอร์ทุกคนมาเลย
ผมไม่สามารถ ไปอะไรได้นะครับ
ซุปเปอร์มาไหมซุปเปอร์ซุปเปอร์
ไม่เล่นหวยไม่แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้
มีคนจำได้ด้วย
เกี่ยวกับ
ซุปเปอร์ซุปเปอร์มาไหม
ใจดีใจดีคุณรู้ดีนะ น้องมะลีนะครับ
ไอ้เงินเดือนเริ่มออกแล้วไปแล้วมาวันที่ 22 ก็ออกแล้วเขาซุปแล้ว
เห็นมาหลายรอบแล้วใช่ครับพี่ก็มาสี่รอบแล้วครับ
ผู้ใดพ่อ มีจะซ่องมาว่ามา
บ่แล้ว
ญาติศิลามกดไลค์นะคะและก็ฝากช่องด้วยนะครับครับผม
อยู่ก็มีแอปเป้นี่นะครับ 18 บาทนี่นะครับผม
เอาไปส่งเขาบัญชีเหรอผมจะได้เงิน
กดให้แล้วจ้าจากคุณเอเอครับขอบคุณครับ
หลาย
โอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผม นะครับ ก็
มันก็ไปละลายมือ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามา
เอาที่เสียได้ 8,000 ดอล
ครับสำหรับไลฟ์ นี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
100 เหรียญโอ้ย100 ดอล 20,000 กว่า